ช่วงนี้มาติดตามข่าวเด่นในรายการข่าวท้องถิ่นกันบ้างครับ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชัยภูมิได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การจำหน่ายเสื้อสีดำป้องกันการฉวยโอกาสการปรับขึ้นราคา โดยนางสรณภาศรีประทุมพาณิชย์จังหวัดชัยภูมิได้มีการนำเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชัยภูมิ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การจำหน่ายเสื้อสีดำของผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่อำเภอเมืองชัยภูมิ เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันได้มีประชาชนทั่วประเทศร่วมถวายความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทำให้ความต้องการในการจัดหาเสื้อสีดำและเสื้อผ้าโทนไว้ทุกข์เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้เพื่อเป็นการติดตามภาวะราคาจำหน่ายสินค้าเสื้อสีดำและเสื้อผ้าโทนไว้ทุกข์รวมถึงเป็นการป้องปรามมิให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสการปรับขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุอันควร และเป็นการให้ปฏิบัติตามประกาศของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ 68 พุทธศักราช 2568 ครับในเรื่องของการแสดงราคาสินค้าและค่าบริการอย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าด้วยครับ